ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการท่องเที่ยว เขาเปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการ สิบสอง อัตราด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้ได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้ ครับสำหรับในเรื่องของการเปิดรับพนักงานราชการของกรมการท่องเที่ยวนะครับตำแหน่งที่รับสมัครสอบเนี่ยก็ได้แก่ตำแหน่งนักพัฒนาการท่องเที่ยวจำนวน เก้า อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา สอง ตำแหน่งนิติกรจำนวน สาม อัตรา คุณสมบัตินะครับวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ การรับสมัครสอบผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ ดอ ที ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม สแลช นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ